สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับรายการ เค เค Channel อีกแล้วนะวันนี้ผมจะมา เออ ไม่ทราบก็ฝากกดไลค์คลิปด้วยนะครับอย่าลืมไอ้นั่นคอมเมนต์ฝากว่า พี่แชมป์ครับอยากให้พี่แชมป์ทำอะไรอีกครับ เออคุณจำน้องเบลล่าหรือน้องปังปอนเนี่ยครับ ขอให้มากด subscribe ไปด้วยนะครับ หรือน้องเชียร์หรือน้องหรือ คนเร็วก็มากดด้วยนะครับโอเคที่ผมมาดูแบบผมแบบผม สร้างมากับมือ เนี่ยชีวิตตอน สอง ห้าขวบได้สร้างขึ้นมา แต่ผมได้บันทึกแบบไว้ตรงไหน พีเอสศูนย์นะครับ ก็ มันจะเด็ดหน่อย น้ำมันนะครับ จะไม่จะไม่ค่อยแตะ โอเค เห็นไหมครับนี่จะไม่ค่อยแตะเลยก็ว่าได้ของนะครับเออ ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ ไม่นั่นอะเสียงมันจะรับเสียงเราเฮ้ยนั่นไม่ใช่นะครับเออ ต้องเสียงกับเป็นกันเองอะ เออ เป็นเองวันนี้ผมจะถ่ายซะ หนึ่งชั่วโมงเอาตกเฉยช่างไม่เถอะอ่ะผมมาชมบรรยากาศในแบบดูกันด้วยกัน นี่ก็เป็นเออผมจะไม่ผิดนะ ก็จะเป็นรางไฟ นะครับ โอเคก็ขออภัยด้วยเสียงนั้นก็ ขอตะคลิปเมื่อวานที่ผมไปเจอแบบ กดกันครับ โอเคผมก็ถึงตึกที่ผมชอบมาเนี่ยตึกนี้ครับผมชอบสุดเลย ไม่ถึงนี่ผมว่าชอบสุดเด็กผมชอบปางกลางกันนั่นเองครับปานกลางปางกลาง ถูกไม่ใช่ เออขอสักอันหนึ่งนะครับ อ่าเอาสองอันไปเอาไปก่อนสองอันโอ เคแค่นี้ครับ โอเคครับผมแล้วผมก็พาไปไปดูชมดูหน่อย นะครับเอออัดเสียงเบาหน่อย นิดนึง อ่าวันนี้กำลังมีปัญหาที่อย่างหนึ่งนะครับเออ ก็ขอ เวลาผมดูก่อนแล้วว่า ไปซะตรงไหนดีนู้นน่ะจะเนินนานนะครับ ตะกี้ว่าผมไป เอามาถึงแล้วตรงนี้ก็เป็นแค่วะ ที่หลบ แต่ฝนตกก็มาหลบกันได้นะครับเออเราก็หลบกันได้ในช่ตรงนี้ผมต้องการครับ อ่าอ่าชมวิวดีเลิกแบบ เดี๋ยวผมปิดบนหมุนก่อนกัน แล้วตรงอันนี้ก็ตื้อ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  ตื้อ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  เออ โอเคแบบ อ๋อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โปรชั่นนี้ผมจะบอกว่านะครับ โอ้ยพี่พี่ลุงเข้า ปรับผิด เนี่ย อันนี้ อืม อันนี้ เสร็จแล้วครับเออ นับไปกันเลยว่าตรงนี้จะมีอะไรหรือเปล่า เออเลื่อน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 แล้วก็เลื่อนเลื่อน นี่บ้านผมเองครับนี่ครับมันถึงอาจจะมันไม่ใหญ่ครับ มันแค่รู้สึกว่าผมได้สร้างมากับมือ สร้างกับเพื่อนผมครับ นี่ไอเฮียวเออ ผมจำไม่ได้ อืมคือคือคือ เรื่องคนแก่งั้นแหละ จำไม่ได้เกือบแบบเกือบหมดทั้งนั้น เดี๋ยวหาทางแป๊บจำได้จากเริ่มมาเลย เกมนี่ของจะต้องมาทางขึ้นนะครับ ผมสร้างมากับ โดยไม่ได้ตั้งใจเองสร้างมากับเพื่อนโดยไม่ได้ตั้งใจครับ เพราะอะไรครับผมสร้างกับเพื่อนโดยโดยไม่ได้ตั้งใจเลย ของเรานี้ผมสร้างกับเพื่อนมาโดยไม่ได้ตั้งใจอะ มันมาได้ไงของสร้างกันด้วยกัน สร้างเพื่อนโดยไม่ได้ตั้งใจอะ นั่นเลยครับเออเรากลับไปกันเลย เอออันนี้บ้านของผมเองครับ นี่บ้านผมจริงเลย นี่นะ เราก็ใครมากดชักโครกนั่นเป็นไง ฮะ โน โอเค หลังหลังบ้านครับ นี่คือหลังบ้านนะครับโอเคคิดสัมปะเพราะ ไม่มันอาจจะ กึ่งคืนคำคามหน่อยครับ อ่ะผมถามแต่พี่พี่พี่เคยสอบยัง พี่เคยสอบแล้วว่าพี่อยู่ปหนึ่งพี่อยู่ปสองตอนนี้ นะครับ อ่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วย กดติดตามให้เป็นกำลังใจพี่สร้างคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้ตอนนี้ก็ขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับอูเดีย โอเคขอไปกันด้วยวันนี้ผมก็ได้มาเล่นกับ เพื่อนนะครับเอ้ยเพื่อนน้องน้องอูกับพี่ผมเนี่ย ก็รู้สึกว่ามาเจอเจ๋วมากเลย ดิ้งนั่นดิ ทำไมอิ๋ว เอออย่าพึ่งครับผมกำลังถ่ายคลิปลง YouTube อยู่ ฮะ ไอ้สัตว์ ไอ้แม็กดูกูลบ skin ออกเลย ว่ามึงใช้เร็ว นี่แป๊บนึง ผมก็จะกลับมาก่อน ถ้าคลิปนี้ก็โดนไปก่อนจริงๆนะครับ สวัส ดี